เลือกชมกางเกงในชายแฟชั่นสุดคุ้มที่108 Men Store 108 Men Store กางเกงในชาย สวัสดีครับ พบกับ Wonder Y กับการเล่าหนังแบบวายๆอีกเช่นเคย วันนี้เรามากับหนังเรื่อง God's Own Country ปี 2017 จาก UK นะครับ เรื่องนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงนะครับ และก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร ไปฟังพร้อมกันเลย ในเมืองยอร์กเชียร์ของประเทศอังกฤษ หนุ่มจอห์นนี่ที่มีนิสัยหัวร้อน อารมณ์รุนแรง เขาอาศัยอยู่ในฟาร์มกับย่าและพ่อจอมดุของเขา แต่เนื่องจากพ่อของเขาเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง และด้วยความอายุมากของคุณย่าแล้ว การรับผิดชอบงานในฟาร์มส่วนใหญ่ก็เลยตกเป็นของจอห์นนี่ ในเวลาว่าง จอห์นนี่ก็ได้ใช้เวลาดื่มเหล้าและมีเซ็กแบบดิบเถื่อนกับคนแปลกหน้าอยู่บ่อยครั้ง และการพักมีเซ็กหลังจากการไปขายวัวครั้งนั้นทำให้เขากลับมาที่ฟาร์มช้า และก็ต้องพบว่าในตอนที่เขาไม่อยู่ลูกวัวได้ตายขณะคลอด ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาถูกพ่อดุอย่างหนักว่าเขาเป็นคนที่ไม่เอาไหนทำให้ครอบครัวต้องจ้างอีกคนมาช่วยงานในฟาร์ม ซึ่งการมาของเขาก็ดูเหมือนว่าจอห์นนี่จะไม่ค่อยพอใจนัก เกียริเก้แรงงานข้ามชาติชาวโรมาเนีย เป็นหนุ่มที่สุขุมอ่อนโยน ซึ่งเขาก็ได้รับการว่าจ้างให้มาช่วยงานในฟาร์มนี้ หลังจากขับรถไปรับ จอห์นนี่ก็ได้พาเขามาที่รถบ้าน ซึ่งเป็นที่พักสำหรับการอยู่ที่นี่ของเขา หลังจากที่ฟังการสนทนาแล้ว เขาก็ได้รับการต้อนรับแบบไม่ค่อยเป็นมิตรจากจอห์นนี่เท่าไหร่นัก พอรู้ว่าเป็นชาวโรมาเนีย จอห์นนี่ก็เรียกเขาว่ายิปซี ซึ่งก็ทำให้เขาตอบด้วยอาการไม่พอใจว่าอย่าเรียกเขาแบบนั้น จากนั้นเขาก็ได้เข้ามาทานข้าวในบ้านของจอห์นนี่ ซึ่งก็มีพ่อกับยายยืนคุยกับเขาอยู่ พ่อก็พูดขึ้นมาว่า พวกเขาต้องการคนช่วยงานแค่1อาทิตย์เท่านั้น หลังเสร็จจากที่นี่แกมีที่ไปหรือเปล่า เพราะที่นี่ไม่ได้ทำการกุศลสำหรับคนเร่ร่อนนะ อารมณ์ประมาณเหยียดเชื้อชาตินะครับ ขณะเดียวกันจอห์นนี่ที่เตรียมตัวออกไปดื่มเหล้าก็เดินออกมาถามหาเสื้อกับย่าของเขา พ่อจึงบอกว่าอย่าดื่มหนักให้มาก เพราะพรุ่งนี้เขาต้องพาพ่อไปดูแกะบนภูเขา จากนั้นจอห์นนี่ก็ได้มาดื่มเหล้าที่บาร์ตามเคย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะจัดหนักไปหน่อย ทำให้เขากลับบ้านมาแบบสภาพดูไม่ได้เลย เช้าวันต่อมากีออริเก้ก็ได้มาทำคลอดแกะอย่างชำนาญการ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในสายตาของพ่อของจอห์นนี่ พร้อมกับทำสีหน้าที่ผิดหวัง เพราะไม่รู้ว่าตอนนี้จอห์นนี่ลูกชายหลานของเขาหายหัวไปอยู่ที่ไหน ตัดมาที่จอห์นนี่ที่ตอนนี้เพิ่งฟื้นจากอาการเมาหนักในสภาพที่อ้วกแตกอ้วกแตนอยู่ที่ข้างกำแพงหิน จากนั้นเขาก็เดินโซซัดโซเซ เข้าไปหาทั้งสองที่กำลังทำงานอยู่พ่อก็ได้ดุเขาเรื่องที่เขาไม่มีความรับผิดชอบทั้งสองจึงมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงพ่อจึงเรียกเขาไปปรับทัศนคติและเรื่องก็ลงเอยว่าให้จอห์นนี่และกิออริเกขึ้นไปตั้งแคมป์บนภูเขาเพื่อที่จะดูแลแกะจนกว่าจะซ่อมรั้วเสร็จ ระหว่างเตรียมข้าวของจอห์นนี่ก็ได้มองหน้ากิออริเกพร้อมกับถามด้วยน้ำเสียงที่ชวนตีว่ามีปัญหาอะไรหรอทางด้านกิออริเกก็ปฏิเสธว่าสำหรับฉันน่ะไม่มีหรอกอารมณ์ประมาณว่านายเองหรือเปล่าที่มีปัญหาและจอห์นนี่ตัวแสบก็เรียกเขาไปว่าไอ้ยิปซีอีกครั้งจากนั้นทั้งสองก็ขึ้นมาบนภูเขาพอถึงที่หมายพวกเขาก็แยกย้ายมาเก็บสัมภาระแต่กิออริเกก็มัวสำรวจบ้านร้างอยู่จอห์นนี่จึงเรียกเขาด้วยคำพูดที่เหน็บแนมว่าจะทำงานไหมไอ้ยิปซีและนั่นก็ทำให้เขาเริ่มไม่พอใจแต่ก็ต้องไปทำงานต่อพอตกเย็นกิออริเกก็ได้ทำคลอดให้แกะแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่รอดทว่าทักษะที่ชำนาญการของเขาก็สามารถช่วยเหลือชีวิตมันไว้ได้จอห์นนี่ก็เอาแต่ยืนมองอย่างไร้คำชมมีแต่คำพูดที่เหน็บแนมที่หลุดมาจากปากหลังจากทานอาหารเสร็จทั้งสองก็พากันเข้านอนแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะนอนคิดอะไรบางอย่าง เช้าวันต่อมาหลังจากที่เกียริเกไปตักน้ำมาทำความสะอาดร่างกายไอ้จอห์นนี่ตัวแสบก็พูดกับเขาไปว่ารีบแต่งตัวซะไอ้ยิปซีพอเขาได้ยินแบบนั้นความโทสะของเขาที่สะสมมาตั้งแต่ต้นก็ต้องระเบิดออกมา เขาวิ่งไปผลักจอห์นนี่ลงไปบนพื้นแบบสุดแรงเกิดจากนั้นก็กดไปที่หน้าและจ้องไปที่ตาของเขาพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงราวกับจะกินหัวว่าอย่าพูดแบบนั้นกับฉันอีกฉันรู้ว่านายคิดจะเล่นกับฉัน ฉันก็จะสนองนายเองทีนี้เราจะเริ่มทำงานตกลงไหมจอห์นนี่ก็ได้แต่พยักหน้าตอบรับหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มาทำงานซ่อมรั้วกันต่อจอห์นนี่ที่ไม่ระวังก็ทำหินบาดมือตัวเอง กิออริเก้จึงขอดูแต่ด้วยความขี้เก๊กของจอห์นนี่เขาก็ทำท่าทีไม่ยอมกิออริเก้จึงขู่ว่ามันอาจจะติดเชื้อได้นะจอห์นนี่จึงยอมให้เขาดูชายหนุ่มปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ด้วยการถ่มน้ำลายใส่พร้อมกับบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกแค่แผลถลอกทางด้านจอห์นนี่ก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากชายที่อยู่ตรงหน้าทำให้หัวใจอันเย็นชาของเขาเริ่มอ่อนไหวลงเรื่อยๆระหว่างการทำงานจอห์นนี่ก็ทำงานไปและแอบมองกิออริเก้ไปด้วยจนมีจังหวะที่กิออริเก้หันกลับมาแล้วทั้งสองก็ได้สบตากันก่อนจะแยกย้ายกันไปทำงาน พอตกกลางคืนกิออริเก้รู้สึกปวดฉี่เขาจึงออกมาทำธุระข้างนอกแต่หารู้ไหมว่าอีกคนก็ตามเข้ามาเหมือนกันจอห์นนี่วิ่งเข้าหาเขาอย่างหิวกระหายทั้งสอง กันบนโคลนท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นจอห์นนี่ปฏิเสธการจูบจากชายหนุ่มแต่เขาเลือกที่จะทำให้อีกฝ่ายแทน ทั้งสองได้ร่วมกิจกรรมกันอย่างดิบเถื่อนที่แปดเปื้อนไปด้วยโคลนบนเรือนร่างวันต่อมาหลังจากที่ทำงานเสร็จทั้งสองก็ได้มานั่งผิงไฟเพื่อคลายความหนาวเย็นด้วยกันกิออริเกมองหน้าจอห์นนี่แล้วยิ้ม จอห์นนี่จึงถามไปว่ามีอะไรเขาจึงพูดไปว่าไอ้ประหลาดจอห์นนี่ตอบกลับมาทันควันว่าไอ้ตุ๊ดและไม่วายอีกฝั่งก็ตอบกลับไปว่าไอ้ตุ๊ดด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแบบมีความสุขเช่นกันและแล้วก็ถึงเวลาเข้านอนที่จอห์นนี่รอคอยและอีกฝ่ายก็ไม่ลืมที่จะสนองความต้องการอีกครั้งแต่กิออริเก้ก็ขัดขืนการมีอะไรแบบดิบเถื่อนของจอห์นนี่พร้อมพยายามแสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าการร่วมกิจกรรมก็สามารถอ่อนโยนและอบอุ่นได้เช่นกันแล้วทั้งสองก็จูบกันเป็นครั้งแรกพอเสร็จกิจพวกเขาก็ได้นั่งแบบเปลือยเปล่าพร้อมกับแชร์เรื่องราวต่างๆให้กันฟัง จากนั้นก็พากันไปชมวิวบนภูเขาด้วยกันอย่างอบอุ่น เวลาต่อมาพวกเขาก็กลับมาที่ฟาร์มทั้งสองนั่งดูทีวีด้วยกันโดยมิย่ากำลังรีดผ้าอยู่ข้างหลัง จอห์นนี่มองไปที่หน้ากิออริเกแล้วทำท่าลุกลี้ลุกลนจนย่าสงสัยว่ามีอะไรหรือเปล่าเขาจึงรีบเก็บของช่วยเธอเพื่อให้เธอกลับห้องเร็วขึ้นพอทางสะดวกจอห์นนี่ก็รีบพุ่งเข้ามากอดหอมชายหนุ่มตรงหน้าอย่างหิวกระหายพร้อมกับชวนให้เขานอนในบ้านด้วยกันแต่กิออริเก้ก็ปฏิเสธและเลือกที่จะไปนอนในรถบ้านจอห์นนี่จึงตามออกมาด้วยสีหน้าที่บึ้งตึงกิออริเก้จึงง้อเขาด้วยการเข้าไปหอมแก้มอย่างอบอุ่นจากใบหน้าที่เคร่งขรึมก็กลายเป็นรอยยิ้มในทันที แล้วทั้งสองก็แลกจูบกันอย่างโรแมนติกท่ามกลางไฟสีส้มในรถบ้านพอเช้ามาทั้งสองก็ได้มาทำงานตามเคยระหว่างทำงานสองหนุ่มก็ได้หยอกล้อกันอย่างมีความสุขโดยมีสายตาของพ่อที่กำลังมองพวกเขาอยู่ จากนั้นพวกเขาก็ขับรถมาเล่นน้ำด้วยกันอย่างสนุกสนาน ในขณะที่พ่อของเขาอาการกำเริบอีกครั้งทำให้ทั้งสองต้องรีบมาโรงพยาบาลในทันทีพอจอห์นนี่ได้เห็นสภาพของพ่อแล้วเขาก็รู้สึกล่องลอยแต่ก็มีกิออริเกที่เป็นกำลังใจให้เขาหลังจากนั้นจอห์นนี่ก็กลับมาดูแลฟาร์มต่อโดยมีย่าคอยเฝ้าดูอาการพ่อที่โรงพยาบาลและเขาก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาพอหลังทานมื้อค่ำกับกิออริเกเสร็จย่าก็โทรมาบอกว่าพ่อของเขาฟื้นแล้วหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มาอาบน้ำด้วยกันกิออริเกจึงเสนอว่าเขาจะอยู่ช่วยงานต่อจนกว่าพ่อของเขาจะดีขึ้นซึ่งจอห์นนี่ก็พยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความดีใจ หลังจากเสร็จกิจทั้งสองก็นั่งคุยกันอย่างโรแมนติกบนที่นอน จอห์นนี่ก็ได้ถามอีกฝ่ายว่าอันนั้นอันนี้ในภาษานายเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ feel ภรรยาเวอร์จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปทำงานในฟาร์มกันต่อในขณะเดียวกันยาก็กลับมาที่บ้านพอดีพอได้เห็นร่องรอยอารยธรรมที่ทั้งสองสร้างไว้เธอก็รู้เลยว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยและก็ต้องเป็นหน้าที่ของเธอที่เก็บไปทิ้งให้ จากนั้นจอห์นนี่ก็ได้มาคุยกับย่าเขาพูดชมเกียวริเก้เรื่องทำชีสนมแกะเรื่องทำอาหารและเขาจะอยู่ช่วยจนพ่อดีขึ้นแต่เธอก็บอกว่าเขาจะไม่ดีขึ้นและยังเตือนสติเขาให้ตระหนักว่าตอนนี้เกียวริเก้มาอยู่ในฐานะอะไรจากนั้นจอห์นนี่ก็ได้ชวนเกียวริเก้มาที่บาร์จอห์นนี่ตระหนักว่าเขาต้องแบกรับภาระงานในฟาร์มคนเดียวแล้วเขาจึงเอ่ยปากชวนกิโอริเก้ว่าจะอยู่ที่ฟาร์มต่อกับเขาไหมกิโอริเก้ไม่มั่นใจและบอกว่าถ้าอยู่เราจะทำฟาร์มแบบเดิมไม่ได้นะเพราะมันก็จะไปไม่รอดเหมือนกันจอห์นนี่ก็รู้สึกเครียดหนักพอพ่อกับย่าค่อนข้างที่จะรับการเปลี่ยนแปลงยาก พอจอห์นนี่ดื่มหนักจนเมาเขาก็เผลอไปมองหนุ่มผมทองร่างบางคนหนึ่งอย่างไม่ละสายตาพอเขาเดินไปห้องน้ำไอ้หนุ่มน้อยก็เดินตามไปและมองเขาอย่างเสน่หาแล้วทั้งสองก็ลงเอยด้วยกัน ขณะเดียวกันไอ้แก่บ้าน้ำลายก็หาเรื่องกิออริเก้ด้วยการดีดเบียร์ใส่หน้าเขาอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้เขาหมดความอดทนแล้วกดหัวมันลงไปบนโต๊ะซึ่งก็ทำให้เขาโดนไล่ออกจากร้านในทันที แล้วเขาก็เดินไปตามจอห์นนี่ในห้องน้ำแต่ก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าคนที่เขาไว้ใจจะเซอร์ไพรส์เขาได้ขนาดนี้ทำให้เขาออกจากร้านไปด้วยความเสียใจพอรู้สึกโล่งช่วงล่างจอห์นนี่ก็เดินออกมาหากิออริเก้แต่เขาก็ต้องพบว่าชายหนุ่มได้ออกไปจากร้านเรียบร้อยแล้วระหว่างทางเขาก็เห็นกิออริเก้กำลังเดินออกมาพร้อมกับสัมภาระเขาจึงถามว่าจะไปไหนกิออริเก้ตวาดใส่หน้าเขาด้วยความโมโหว่าไปตายซะพร้อมกับพุ่งเข้ามาจะชกหน้าเขาแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำพร้อมกับเดินจากไปเวลาต่อมาพ่อของจอห์นนี่ก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลงานในฟาร์มเขาก็ต้องจัดการเพียงคนเดียวทำให้เขารู้สึกเครียดมากซึ่งตอนนี้เขาคิดถึงกิออริเก้เหลือเกินเขาจึงนำเสื้อของกิออริเก้มาสวมใส่เพื่อให้รู้สึกถึงความอบอุ่นจากตัวเขามากไปกว่านั้นเขาพยายามหากิออริเก้อยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เวลาต่อมาจอห์นนี่พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองทั้งดูแลพ่อและจัดการงานที่ฟาร์มเพื่อให้ครอบครัวไว้ใจว่าเขาก็สามารถทำได้อีกทั้งเขาก็ได้เปิดใจกับพ่อว่าเขาสามารถดูแลฟาร์มนี้ได้แต่ต้องเป็นในรูปแบบของเขาเองและเขาจะไปตามกิออริเก้กลับมาซึ่งพ่อก็รู้สึกปล่อยวางและไม่ว่าอะไรถ้าสิ่งนั้นทำให้เขามีความสุขและก่อนออกเดินทางย่าก็ไม่ลืมที่จะเอาที่อยู่ของกิโอริเก้ที่ฝากไว้ให้กับจอห์นนี่จากนั้นจอห์นนี่ก็ได้นั่งรถบัสมาตามหาหัวใจของเขาที่ฟาร์มขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเขาได้มานั่งรออยู่นานจนเผลอหลับไป และแล้วเกียวริเก้ก็เดินเข้ามา จอห์นนี่เอาแต่เก๊กพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ไม่ยอมพูดตรงๆสักทีจนทำให้เกียวริเก้ที่รอฟังสิ่งที่มาจากใจของเขาเดินกลับไปด้วยความผิดหวังและแล้วจอห์นนี่ก็ตัดสินใจวิ่งกลับเข้าไปหาเขาและพูดทั้งน้ำตาว่าฉันมาตามหานายฉันอยากให้นายกลับไปกับฉันอยากให้เราอยู่ด้วยกันกลับไปทำฟาร์มของเราด้วยกันเกียโรเกที่ตอนนี้เริ่มใจอ่อนแล้วก็พูดขึ้นมาว่าไอ้ตุ๊ด จอห์นนี่ก็ตอบไปด้วยความดีใจว่าไอ้ตุ๊ด แล้วทั้งสองก็จูบคืนดีกัน จากนั้นพวกเขาก็นั่งกลับมาที่ฟาร์มตัดสินใจขายรถบ้านแล้วเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยกัน และแล้วทั้งสองก็ทำฟาร์มและใช้ชีวิตในรูปแบบของพวกเขาเอง เกียริเก้มองหน้าจอห์นนี่แล้วยิ้ม จอห์นนี่จึงถามไปว่ามีอะไรเขาจึงพูดไปว่าไอ้ประหลาดจอห์นนี่ตอบกลับมาทันควันว่า
อีกระเทยมึงไอ้อีกระเทยอีกระเทยมึงไอ้อีกระเทย
จบแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง God's Own Country และถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างลองแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ